สวัสดีครับ วันนี้ผมจ้างมา ครับ อยู่หาดกินรีแล้วพี่น้อง หาดกินรี หาดนี้อยู่ในค่ายทหารเลยครับ อากาศดีๆ ครับ ในค่ายทหารแลกบัตรเข้ามา พี่น้องมาเบิ่งกับบรรยากาศอยู่ทะเลเลย ครับ คนก็มาหลายอยู่ครับ อากาศให้นั่งเล่นได้ ท้องทะเลครับ น้ำใสไหลเย็นครับ หาดกินรี มา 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 พาพี่น้องมาเที่ยวเด้อครับเด้อ ปักหมุดมาแล้วครับ หาดกินรี ขึ้นเลยครับ ทะเลชายหาด หาดกินรีพี่น้อง เที่ยวเด้อ อยู่ทะเลเด้อพี่น้อง นี่ครับ ส่ำนี้พี่น้อง ส่ำนี้ก่อน เที่ยวต่อ จวด